บรรยากาศนะคะ
เออเอานะถ่ายดูถ่ายไปดู
หายไปบ้านนี่
ถ่ายไปเลย
อืม
จอดก่อนจอดก่อน
ให้มันเห็นเพียงหน้านี่
เออ
อุ้ยเลยถึงนามาแล้ว
เลยกะซาง เออถ่ายไปเลย คือยากแต่น้ำไทยแท้ ปวดบ่ปวดแต่ไทยเนี่ย ฮะ ไอคอนมาทำอะไร ไอคอนมาเล่นน้ำค่ะ ไอคอนมาถ่ายรูปให้ป้าพร น้ำท่วม เขาเอาตังไปแล้วห้าพันยายพรไม่ได้หรอก
ทำไม
ยายพรอยู่บางน้ำมอก
อ๋อ
โอ้ก็เว้าไปกันละ นี่ก็ได้
เอ
นั่นเหมือนสลับบ้านนี่ล่ะ
อ
เพิ่นมีบ้านอีกที่บ่นี่
เนี่ย
อืม
มีตัวถ้าบ่มีมันสิมี
เออมีไฟสิ
หมอกใครได้บ่พอ
บ่มีคนอยู่บ่ได้
ได้เพราะว่าเดียวมาอยู่นะก็เฮ็ด ลาก้าน้ำมา
ที่เห็นลองเด้อไปอยู่น้ำกัน
ทีนี้ถ่ายได้อยู่
เหรอ ดูพ่อพ่อกำลังว่ายน้ำ
ไม่เห็นต้อง ยื่นออกไปอีกฝั่ง
อีกระเทาอีแก้วส้มมาเด้
ย่านตก
มาย่านเด้อเรือน่ะ
อีแก้วส้มมาย่านเลยบอกให้ แก้วส้มนะ
โอ้ยหมดหมดหมด